หุ้น cpall น่าซื้อน่าลงทุนไหม ล่าสุดนะครับทาง Invest2morow นะครับนำข้อมูลบทวิเคราะห์ จากทาง หน่วยงานนะครับ SBI Thailand Online นะครับที่เป็น Earning Result นะครับรายงานนี้ครับเผยแพร่ในวันที่ 22 เดือน 9 ที่ผ่านมานะครับ Invest2morow นำข้อมูลมารายงานนะครับมาอ่านแล้วก็สรุปให้นะครับข้อมูลเหล่านี้ครับเป็นส่วนหนึ่งนะในการประกอบการพินิจพิจารณาเรื่องของการลงทุนนะครับท่านต้องดูข้อมูลในรอบด้านนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นการชี้ชวนหรือชี้นำนะครับขอให้ทุกท่านเนี่ยไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับสำหรับหุ้น cpall นะครับทาง SBI ไทยออนไลน์นะครับเขาให้ข้อมูลไว้อย่างนี้ครับก็บอกว่า cpall เองเนี่ยรายงานนะกำไรสุทธิในไตรมาสที่2เนี่ยอยู่ที่ 3,000 กับ 4 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นเนี่ย 37.17% year on year นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้น 275.0% นะครับสำหรับ Q on Q ครับตามของการบริโภคภายในประเทศเนี่ยก็จะมีการฟื้นตัวนะครับจากการเปิดประเทศแล้วก็มีการเดินทางกลับเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับ target price นะครับ target price ในปี 66เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 74.50 บาทนะครับ cpall ครับรายงานนะรายงานกำไรสุทธิก็อยู่ที่อย่างที่แจ้งไปนะครับ 3,000 กับ 4 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 37.17% และเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 275.0 Q on Q เปอร์เซ็นต์นะครับ บริษัทมีรายได้รวมเนี่ยอยู่ที่ 213,000 กับ 655 ล้านบาทครับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 55.2% แบ่งเป็นนะรายได้เนี่ยมาจากอะไรบ้างครับ 1 รายได้จากการทำธุรกิจตัวร้านสะดวกซื้อหรือร้านเซเว่นเนี่ยครับก็จำนวนอยู่ที่ 88,290 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 17.8% year on year ครับตามยอดขายเฉลี่ยของสาขาเดิมนะครับแล้วก็ที่เพิ่มขึ้นอีก 14.2% แล้วก็ยอดขายที่มีต่อบิลทรงตัวนะอยู่ที่ระดับ 84 บาทต่อบิลนะครับผลจากการยกเลิกมาตรการควบคุมทางด้านโควิด -19 นะครับการกระตุ้นเรื่องของการบริโภคภายในประเทศครับแล้วก็ในเรื่องของกลยุทธ์ของ O2O ของ 7-Eleven Delivery นะครับแล้วก็ All Online นะรวมถึงในส่วนของที่เป็น 24 Shopping นะครับซึ่งมีการเติบโตที่ดีมากนะครับมีสัดส่วนมากกว่า 10% ของรายได้ จากธุรกิจในเรื่องของตัวร้านสะดวกซื้อนะครับของ 7 นะฮะในไตรมาสที่ 2 ครับของปี 65 ครับบริษัทมี GMP GPM เนี่ยอยู่ที่ 27% นะครับลดลงเนี่ยจากระดับ 27.7% ในไตรมาสที่ 2 ของปี 64 นะครับเนื่องจากครับบริษัทมีการปรับกลยุทธ์ทางด้านเรื่องของตัวสินค้าให้ตรงความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับเช่นการขายสินค้าที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ขายแบบยกแพ็ค รวมถึงครับออกสินค้าอิ่มคุ้มนะครับซึ่งมีอัตราการทำกำไรขั้นต้นที่น้อยกว่าสินค้าอื่นนะครับรายได้จากธุรกิจที่เป็นตัวแมคโครแล้วก็ตัวโลตัสครับอยู่ที่ 118,463 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นที่ 55.6% นะ year on year นะผลจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้ยอดขายของสินค้าของบริษัทมีการฟื้นตัวรวมถึงการเปิดสาขาใหม่ด้วยนะครับ ทั้งนี้ครับในส่วนของSBI เนี่ยนะครับเขาก็มองว่านะครับการเปิดประเทศเนี่ยส่งผลบวกต่อ การประกอบการของ Cpall ครับในช่วงของไตรมาสที่3นะครับเป็นต้นไปนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้มีการเติบโตนะครับของยอดขายของสาขาเดิมเป็นบวกนะครับต่อเนื่องแล้วก็ยอดใช้จ่ายต่อบิลเนี่ยของลูกค้าก็จะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่า84บาทนะ80บาทต่อใบเสร็จนะครับในไตรมาสที่3รวมถึงครับการกลับมาการใช้ชีวิตตามปกติหลังสถานการณ์โควิดนะครับคลี่คลายก็เป็นปัจจัยบวกต่อยอดขายที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับทั้งนี้ครับก็มีการคาดการณ์ครับว่าในปี65เนี่ยก็จะมีการกำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22.6% year on year ครับอยู่ที่ 15,914 ล้านบาทนะครับสมมติฐานนี้ก็อยู่บนรายได้รวมนะ อยู่ที่ 45.4% year on year ครับตามการฟื้นตัวของการบริโภคภายในประเทศแล้วก็คาดการกำไรของปี 66เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 21% year on year ครับก็จะอยู่ที่ 19,263 ล้านบาทสมมติฐานรายได้ รวมการดำเนินการนะครับการดำเนินงานต่างๆก็เพิ่มขึ้น 9.7% year on year นะครับตามการขยายตัวของสาขาของธุรกิจ 7-Eleven ครับเพิ่มขึ้นอีก 700 สาขานะครับเราประเมินมูลค่าพื้นฐานของปี 66 เนี่ยก็จะอยู่ที่ 74 บาท 50 สตางค์นะบนพื้นฐานนะของ PE เดิมนะที่ในอดีตก็อยู่ที่ 34.68% นะครับทางด้านเทคนิคนะทางด้านเทคนิคเขาก็ประเมินไว้อย่างนี้นะครับ ในส่วนเทคนิคนะครับแนวรับเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 57.75 ถึงประมาณ 56 บาทนะครับส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ประมาณ 59 ถึงประมาณ 60.5 บาทนะครับ สรุปนะครับก็ทาง SBI ก็คาดการณ์ว่ากำไรสุทธิปี 65 และปี 66 เนี่ยจะเติบโต 22.6% และ 21% นะครับที่ 15,914 บาท ล้านบาทแล้วก็ที่ 19,263 ล้านบาทนะครับตามลำดับครับพร้อมทั้งนี้ครับก็มีการประเมินพื้นฐานนะครับในปี 6 ครับไว้ที่ราคานะอยู่ที่ 74 บาทกับ 50 สตางค์นะครับก็ต้องบอกว่าบทวิเคราะห์นี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับเพื่อไปประกอบการพินิจพิจารณาในเรื่องของการตัดสินใจนะครับไม่ได้เป็นการชี้ชวนหรือชี้นำใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้ทุกท่านก็ลองนำข้อมูลเหล่านี้ครับไปพินิจพิเคราะห์ในเรื่องของการพินิจพิจารณาการลงทุนกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ